สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแดกแหลก channel นะคะ วันนี้นะคะแอนจะพามาดูวิธีขั้นตอนการตำแซลมอนในฉบับของแอนค่ะ ไปค่ะ ไปชมได้เลยค่ะ ค่ะทุกคนคะ หลังจากที่ดูขั้นตอนการตำแซลมอนในฉบับของแอนแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาลุยความแซ่บๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแอนขอชิมน้ำก่อนเลยค่ะ อือหือ โอ้โห นี่ค่ะทุกคนแซลมอนชิ้นใหญ่ๆ อื้อหือ ทุกคนคะ วันนี้ผักสดของแอนนะคะ ก็จะมีชะอม แครอท กระเจี๊ยบ แล้วก็แตงกวาค่ะ ทุกคนคะ แซ่บมากเลยค่ะทุกคน แซลมอนสดๆ บอกเลยค่ะว่าแบบสุดจริงค่ะ เนื้อแซลมอนสดหวานค่ะ อันนั้นใส่พริกไม่เยอะนะคะ แต่ก็แอบมีความเผ็ดค่ะ คนคะ ระหว่างที่แอนกำลังกินตำแซลมอนอยู่นะคะ มีคนมาเคาะประตูค่ะ แล้วก็บอกว่าขอกินด้วยค่ะ มาค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่รอ
เสิร์ฟ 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 แซลมอน เนื้อแน่น เนื้อแน่น อือหือ นี่ครับทุกคน
แซลมอนคือแบบ ชิ้นใหญ่มากนะคะ
ละลายในปากอ่ะกินแล้ว หวาน
คือเราซื้อมาแบบ ซื้อปุ๊บเอามาทำปั๊บเลยค่ะ
ชิ้นใหญ่ๆ อ๋อหอม
เรากินแบบนี้
ลองกินมะเขือเทศด้วย ผิวจะได้ดี ผิวจะได้สวย
คือสงสัยจะอยากกินมากค่ะ ถึงกับมาเคาะประตูเรียกเลยอะค่ะว่าขอกินด้วยอะ
ของชอบอยู่แล้วแซลมอน นี่นะ นี่นะครับ มะเขือเทศ น้ำปลาร้าแซ่บ ต้องดูดเนื้อแซลมอนอ่ะ อุ้ยแตงหมดอ่ะ กินมะเขือเทศแทน ช่วงนี้กินไม่ค่อยได้
แอนกินไปเยอะแล้วนะคะ
กินได้น้อยครับช่วงนี้ นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆ
เผ็ดมากค่ะ
เอาอยู่อย่างนี้
ขนาดว่าแบบ ใส่พริกน้อยแล้วนะคะ
มีมะถั่วด้วยมะถั่ว ถั่วฝักยาว
นี่ค่ะแซลมอน
นี่ครับ ชิ้นใหญ่หมดแล้วเหลือชิ้น
นี่ ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด เผ็ดไหม ฮะ
เผ็ดใช้ได้ กำลังดี
ขนาด ใส่พริกน้อยเนี่ย
นี่ครับ ทุกคน อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้
ทุกคนเห็นก็คงอยากกินนะคะ
ต้องกินเส้นกินเส้นมั่ง ชิ้นท้าย แฟนหล่อกินไปเลย อ้าวยังมีชิ้นนี่
อันนี้เหลือชิ้นเล็กๆแล้วค่ะ
ชนทปอแซลมอนชน เสร็จเลย
ทุกคนคะ นี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ยังครับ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 
โอ้ยังค่ะเลยหนึ่งชิ้น
มีหลงครับหลงครับ จะดูดอย่างนี้ครับจะดูดอย่างนี้
หลงคือ ชื่อพันธุ์ของทุเรียนประเภทหนึ่งค่ะ
หมดยังหมดยังนี่มะเขือเทศผิวจะได้ดีๆ
นี่ค่ะกินมะเขือเทศมากผิวอย่างนี้นะคะอันนี้ไม่ค่อยกินค่ะ
ผิวสีแทนไง
ผิวก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ
แทนที่จะขาว นี่ครับ ไม่ใช่แซลมอนครับมะเขือเทศ
สีส้มเหมือนกัน ให้อภัยได้ค่ะ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็แซลมอนหมดเรียบร้อยส้มตำแซลมอนหมดเรียบร้อยค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะแอนกับแฟนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องแดกแหลก Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ